สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
สืบเนื่องจากที่พนักงานสอบสวนสน.บางเขนนำสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้องนายอานนท์นำพากับพวกรวม 8 คนในความผิดมาตรา 112 ฐานร่วมกันดูหมิ่นสถาบันยุยงปลุกปั่นตามมาตรา 116 และข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องจากกรณีชุมนุมเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 63 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาหัวข้อปลดอาวุธศักดินาซึ่งเดิมได้ประกาศว่าจะมุ่งไปที่กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์แต่ภายหลังย้ายมายังกรมทหารราบที่ 11 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เขตบางเขนเหตุเกิดที่หน้ากรมทหารราบที่ 11 แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพโดยนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเผยว่าพนักงานสอบสวนนำสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง 8 เรียงลำดับคือนายอานนท์นำพานายพริชชิวารักษ์หรือแพนกวินนายชินวัฒน์จันทร์กระจ่างหรือไบรท์นายสมยศพฤกษาเกษมสุขนายพรหมสรวีระธรรมจารีหรือฟ้านางสาวพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบนางสาวณัฐธิดามีวังปลาหรือแหวนพยาบาลอาสาและนางสาวอินทิราเจริญปุระหรือทรายในข้อหาหมิ่นสถาบันเบื้องสูงมาตรา 112 และมาตรา 116 มั่วสุมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและข้อหาอื่นส่วนนางสาวอินทิราจะมีข้อหาร่วมชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาตเพิ่มเติมมาอีกภายหลังรายงานตัวเสร็จแล้วพนักงานอัยการได้นัดฟังคำสั่งคดีวันที่ 27 กันยายนเวลา 9 นาฬิกาโดยขณะนั้นมีนางสาวอินทิราหรือทรายนายสมยศกับพวกจำนวน 5 คนเดินทางมารายงานตัวกับพนักงานอัยการอีก 3 คนคือนายพริศนายอานนท์และนายพรหมสอนขณะนั้นยังถูกควบคุมอยู่ในเรือนจำต่อมาอัยการนัดฟังคำสั่งฟ้องคดีม็อบ 29 พฤศจิกา 63 หรือชุมนุมปลดอาวุธศักดินาไทยที่หน้ากรมทหารราบที่ 11 ต่อศาลอาญาโดยทรายเจริญปุระ 1 ใน 8 ผู้ถูกกล่าวหาที่อัยการจะมีคำสั่งฟ้องคดีเดินทางถึงพร้อมเผยว่ากังวลแต่ทำใจยังยืนยันว่าวันนั้นไม่ได้ขึ้นปราศัยแต่ก็ถูกดำเนินคดีทั้งนี้พร้อมรับทุกสถานการณ์พร้อมโชว์รอยสักที่แขนขณะที่ Twitter UDD News ระบุว่าอัยการสั่งฟ้องมาตรา 112 และมาตรา 116 ได้แก่ อานนท์ เพนกวิน สมยศ แหวน พิมพ์สิริส่วนทรายเจริญปุระอัยการสั่งฟ้องเฉพาะข้อหากระทำผิดมาตรา 116 ส่วนไบร์ทชินวัตรและฟ้าพรหมสอนจะมีการนำตัวส่งฟ้องในวันที่ 29 พฤศจิกายน 64 มาตรา 112 และมาตรา 116 ต่อมาศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนให้ข้อมูลว่าอัยการจัดทำคำฟ้องสำหรับผู้ถูกกล่าวหาที่เดินทางมารายงานตัวต่ออัยการทั้ง 4 คนและอีก 2 คนคืออานนท์และพริษฐ์ที่ถูกคุมขังในคดีอื่นรวมเป็น 6 คนที่จะถูกฟ้องต่อศาลอาญาส่วนชินวัตรและพรหมสอนไม่ได้มาเพราะติดภารกิจอื่นได้ขอเลื่อนส่งตัวฟ้องเป็นวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 ทั้งนี้ผู้ได้รับหมายเรียกในคดีนี้ได้แก่ อานนท์นำพา เพนกวินพริชชิวารักษ์ ชินวัตรจันทร์กระจ่าง สมยศพฤกษาเกษมสุข พิมพ์สิริเพชรน้ำรอบ แหวน ณัฐธิดามีวังปลา พรหมสอนวีรธรรมจารี ทรายอินทิราเจริญปุระ โดยทั้งหมดเป็นผู้ปราศัยในการชุมนุมดังกล่าว เว้นอินทิราที่ไม่ได้ขึ้นปราศัยใดๆ ล่าสุดนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดระบุว่าทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 5 ได้นำตัวนายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบรท์และนายพรหมสอนหรือฟ้าวีระธรรมจารี ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทสถาบัน มาตรา 112 ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน อันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน มาตรา 116 และข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องจากการปราศัยหน้ากรมทหารราบที่ 11 ในการชุมนุมปลดอาวุธศักดินาไทย เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 โดยสำหรับการยื่นฟ้องดังกล่าวทั้งนายชินวัตรและนายพรหมสอนเป็นจำเลยชุดเดียวกับนายอานนท์นำพา นายพริชชิวารักษ์หรือแพนกวิน นายสมยศพฤกษาเกษมสุข นางสาวพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบ นางสาวณัฐธิดามีวังปลา และนางสาวอินทิราเจริญปุระที่พนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งทั้งสองขอเลื่อนในวันดังกล่าว ทางอัยการจึงนัดมาฟ้องส่งตัวในวันนี้ ต่อมาศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งสองโดยตีราคาประกัน 100,000 บาท พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามกระทำกิจกรรมอันเป็นการกระทำที่เสื่อมเสียสถาบัน อันเป็นข้อหาที่ถูกกล่าว และห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นได้รับอนุญาตจากศาล